สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาตามนัดนะครับ อาจารย์กว้างนะครับ ได้นัดแอดมินบอกว่า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งซองมาให้นะครับ ส่งซองมาให้กับอาจารย์กว้างนะครับ ซึ่งเป็นซอง ถือว่าเป็นหวยซองนะครับ ส่งมาให้กับอาจารย์กว้าง อาจารย์กว้างโทรหาแอดมินนะครับ บอกว่า ได้ซองมาแล้วนะครับ ซองมาถึงแล้ว ให้มารับวันนี้นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ เราต้องไปคุยกับอาจารย์ก่อนว่า อาจารย์จะให้เปิดวันไหนนะครับ เป็นหวยซองจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ส่งมาจาก น่าจะเป็น เห็นอาจารย์บอกว่ามาจากกรุงเทพนะครับ มาจากกรุงเทพไม่รู้จะเป็นซองแบบไหนอย่างไร ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ กำลังจะเข้าไปหา อาจารย์นะครับ เพราะว่าอาจารย์โทรบอกว่า ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์กันเลย อาจารย์จะว่ายังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทีมงานเขากับมาน้ำกันนะครับ อาจารย์โล <laughs> มานั่ง หลบ ความร้อน <laughs> ทั้งที่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์กันเลยครับ
ไม่เข้าจริงเอายัง เอาเดี๋ยวนะ
นมัสการครับอาจารย์
เออเจ
นมัสการครับ
ริญสุขเจริญพร
นมัสการครับ
เปิดไทยเราใกล้เถอะ
ฮะ
ไทยเราใกล้เถอะสิหาเลขน้ำตัวเราติตัวนี้
เอาเราให้บ่ถือก็สิหาเอาน้ำตรงน้ำแขนถ้ามันออกจากแขนเราอย่างเดียวเนาะ
หาเอา
ถ้ามันออกอยู่
โอ้
ไปติ
ทั่วทิศทั่วแดนเนาะอาจารย์
วัง วังหันมันผัดสุยไปเนาะ
สุย
ฮะ
ผิดหลักสิบยังวะ
จิตหลักสิบเนาะอาจารย์
แม่น
อาจารย์ให้2 25 26 27
2526
เออ
29มันไปออก16
17
เออนั่นล่ะ
17อาจารย์คือบ่ให้1เหรอ
ก็บ่ฮู้นี่แหล้ว <laughs> บ่มีผู้ฮู้เด้
เนาะ
ของ
ในสูตรบ่มี
<laughs> ในสูตรหนึ่งบ่มีเลยอะมีแต่สองก็สิให้26
บ่
27นี่
มันมาจังไดล่ะอาจารย์หนึ่ง
จัก
เขาล็อกบ่
ว้ายหนึ่งล่างหนึ่งบนเนาะ
เนาะ แต่ในสูตรของอาจารย์บ่มี
บ่มีหนึ่งเลยแหล้ว
โอ้ยหนึ่งจัก
นั่นแหละ
มีแต่สอง
โตมีแต่สอง
มีแต่สอง
มีแต่สองมีหกมีเจ็ดไอ้นั่นก็จับให้26 27 29 25แค่นั้น
ก็เป็นธรรมดาละอาจารย์เลขสูตรเนาะเลขสูตรคำนวณ
แม่นมันมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
บ่มีผู้ยังรู้ดอก งวดนี้ผิดงวดหน้าก็สิเข้าไปจั่งซั้นนะงวดเว้นงวดไปจั่งซั้นล่ะ
แม่นของอาจารย์เนาะ
อาจารย์เราก็มั่นใจเด้สูตรเราเฮ็ดออกมาแต่ละงวด
แม่นบ่เคยผิดจักเที่ยเนาะมาผิด
นั่นแหละเราก็มั่นใจ
เลขวิ่งบ่เคยผิดเลยเดะ
แต่งวด
มันมาผิดเลขมาผิดงวดบางหันน่ะ
งวดบ่หันเนาะ
มาผิด ย้อนว่ามันบ่มีหนึ่งนี่แหล้ว <laughs> ในสูตร
จนว่างวดนี้จนว่างวดก่อนเด้อว่าเลขคำนวณนี่ว่า
นี่คำนวณ
ก็สิให้เลขซองเพิ่นส่งมาให้อยู่ สิให้เลขซองไป
เพิ่นส่งมาให้อาจารย์แล้ว
แม่น
ตามที่นัดกันไว้เนาะ
จำ
ตามที่เพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่เดือนก่อนพุ่น
ตามที่เคย คุยกันไว้เว้ากันไว้เนาะ
ตั้งแต่เที่ยวก่อนที่เฮามา
ครับอาจารย์จะให้หวยซอง
เพิ่นล่ะให้เลขซองงวดนี้บ่ให้ดอกคำนวณ เอาเลขซองไว้ก่อนเทิงสิซื้อคำนวณเทิงเลขซองมันสิหลายโพด
อืม ครับ
แม่นบ่
เลขสูตรอาจารย์ที่เว้นไปก่อนดิครับ
เว้นจักงวดงวดหน้าจังเอา
อืม
เลขสูตรบ่ให้ดอก
ตอนนี้ซองเพิ่นส่งมาฮอดแล้ว
ส่งมาแล้ว
โอ้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเราก็เอาได้ตัว
ก็จะ ได้ ก็สิได้เอาไปก็สิให้ไปแต่ว่าไปพากันไปเปิดเอง ไปเปิดอยู่พุ่นล่ะให้ FC เบิ่งหลายๆ
อาจารย์จะให้ไปเปิดหม้องใดครับมันค่อยสิหมานครับ
เปิด เปิดหม้องใดค่อยสิหมาน
ครับให้เปิดอยู่นำวัดหรือว่าอยู่นำจั่งใดครับ
โอ้เปิดอยู่ไสก็ได้ดอกคันมันสิเข้าคันมันเป็นโชคเป็นหยังเรา
เนาะ ถ้ามันสิถูกเปิดอยู่ไสก็ถูกเนาะอาจารย์
เปิดแม่นเปิดอยู่ไสก็ถูก
สำหรับแนวทางอาจารย์กวง งวดนี้เนาะ
งวดนี้บ่มีเด้อเลขคำนวณ งวด เว้นไว้จักงวดก่อนงวดนี้เอาเลขซองไปก่อนทางเพิ่นส่งมาให้นะ
ครับผม
ส่งมาให้ทาง
ใช่ล่ะครับได้แล้วบ่ครับ
อยู่ในมนต์พิธีนี่ล่ะ
โอ้
โอ้
เอาไว้หม้
หม้องขังเลยล่ะติ
องขังเลย
มองขังแล้วล่ะมนต์พิธี
มนต์พิธี
โอ้ตั้งแต่บวชตัวนี้ไปหาซื้อยังคักเด้นี่ ไสครับเป็นจั่งใดหน้าตาซองเพิ่น
เอา
นี่วะ
เอาจั่งซี้
ว่าจั่งใดหน้าตาซองเพิ่น
เออนั่น นี่
เอามาทางเดียวกันมาค่อยสิได้หลายตัว
ซองผู้ใหญ่ใจดี16พฤษภาคม2567 พี่น้อง
เอา
อาจารย์จะให้ไปเปิด
ได้มาแล้ว
อยู่ไสก็ได้
เปิดอยู่ไสก็ได้
ให้เปิดวันที่เท่าใดครับอาจารย์ มีกำหนดมื้อกำหนดวันบ่
เอาจากวันที่12
12
ค่อยเปิดก็ได้เนาะ
วันที่12บ่ครับ
มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันนี้ก็วันที่6แล้วครับ
มื้อนี้วันที่6ครับมื้อมารับ
วันที่6 แล้ว
ซองนี่ครับ
โอ้แต่ว่าเอาเปิดวันที่10โลดมันสิได้
ฮะ
เปิดวันที่10ก็ได้
เปิดวันที่10
วันที่10
คือเร็วบ่
กับบ่ช้าบ่เร็วครับพอดี
แล้วแต่อาจารย์ว่าเหรอครับ
ครับพอดีพอดีครับ
วันที่10เปิดให้เพิ่นโลด
วันที่10เนาะ
ก็สิได้ หาจับซื้อสลากกินแบ่งไว้
ครับ
FC พี่น้องเพิ่นสิได้หาทันเนาะ
หาทันนะเปิดวันที่10ละ
ครับ
ครับ
เปิดมื้อใดเปิดอยู่ไสก็เปิดโลด
ครับ
เปิดหลายๆช่องแฮ่งดีเพิ่นสิได้เห็นหลาย
ครับ
ถ้ามีทีมงานมา
ๆทีมงานมาก็
หลายๆก็สิได้เปิดให้
เปิด
ช่องอื่นช่องทีมงานนำเนาะอาจารย์
เป็นบุญเพิ่นสิได้มาร่วมบุญกับอาตมาอยู่นี่ว่าสิเทคอนกรีตยังบ่ได้เทจักเที่ยอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ บ่ทันได้เท
ฝนก็สิมาแล้วเด้อ
อันนั้นติ
ฝนสิเริ่มตกแล้วจักหน่อยก็สิเละตุ้มเป๊ะแล้ว
ก็สิเละตุ้มเป๊ะแล้วเนาะอาจารย์
เลขก็บ่เข้าให้ยังว่าขอภาวนาให้มันเข้าเด้องวดนี้พี่น้องก็สิได้มาร่วมบุญ
สิได้
ญาติโยม
สร้างได้เฮ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
สิได้เทคอนกรีตนี่นะ
ครับ
มันสิเข้าหน้าฝนแล้ว
เพิ่นบ่ถูกเลขเพิ่นก็บ่มีเงินแล้ว
แม่น
ครับ
อาจารย์
ปัจจัยนี่มันหายากเด้อ
ครับ
นอกจากเงินเทวดาคือว่าถูกหวยรวยเบอร์ไปซั่นน่ะถูกลอตเตอรี่ไป
ครับ
ถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ ขอให้เลขเข้าเพิ่นเถาะสิได้มาร่วมอนุโมทนาบุญนำพระอาจารย์
ครับ
แต่ว่าอันเลขสูตรนี่แหมอาจารย์
หืม
ปล่อยตัวรถไปหยังมันผิด ก็มันก็มีผิดมีถูกแหมหาผู้
บ่ย้าน FC มันสิได้เทิงเลขซองเลขสูตรนะมันสิซื้อหลายโพดมันลงทุนหลายนะ
จักแล้วอาจารย์หามันอันตรงกันเพิ่นก็สิ ได้เปรียบเทียบจังซี่นะหาตัวเลขแตกต่างกันไป
เอาก็จังว่าใกล้ๆเปิดซองแล้วก็ค่อยมาเอาก็ได้คันว่าซั่น
ครับ
เปิดซองให้นั่นแล้วค่อยมาเอา โค้งสุดท้ายก็ได้เนาะ
หามันตรงกันเพิ่นก็สิบ่ได้ลงทุนหลายดอก
อืม
หามันบ่ตรงก็ให้เพิ่นเปรียบเทียบเบิ่งอะนะจับได้ให้เพิ่นได้จับเบิ่งนะเพราะว่า ถ้าบ่ตามหาเลขเข้าจังซี่เลขสูตรเข้าจังซี่ก็สิเสียดายแหมอาจารย์
แม่น ว่าแม่นเลขสูตรมันก็เข้ามาซุงวดเดะเนาะมาผิดงวดว่าหั้น
ครับ ด้าน FC ว่า
งวด ที่ออก598ก็ให้98เนาะโค้งสุดท้ายก็ให้98โยมก็ถูกมาผิดงวดว่าหั้นล่ะคัน1เป็น2แล้วมันถูกเทิงล่างเทิงบนเลยแหล้ว
ครับ ก่อนผมสิขอนี่เพราะว่ามันเคยเป็น
อืม
ถ้าบ่ออกอัน
อืม
นั่นแล้วเข้าปั๊บโลดในเลขสูตรน่ะครับผมก็เลยว่า
เข้าปั๊บเลยติ
ถ้าเป็นเลขสูตรนี่ผมสิตามเข้าบ่เข้าก็สิตามทุกงวดแล้วแต่ FC เพิ่นสิเอาไป พิจารณาเอาเพิ่นบ่มัก เพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นมักก็หาผู้อยากซื้อจังซี่เพิ่นท่าอยู่นะก็เลยว่า ถูกบ่ถูกเข้าบ่เข้าก็สิตามถ้าเป็นเลขสูตรจังซี่นะผมเคยบอกกับ FC ไว้ครับ
1617ว่านี่แหมโว้ย
โอ้มันก็ออกจั่งใดบุเนาะเลขก็ได้
อาตมาว่ามันล็อกโพดล็อกเหลือเดะ <laughs> ล็อกมาจั่งใดล็อก1เทิงบนเทิงล่างว่านี่แหม
เอา
ล็อกน่าเกลียดโพด116ว่านี่แหม
ครับ
ข้างล่างมาออก 17อีกเนาะ
17 เองบ่
โอ้ยตาย
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
เป็นไปได้
ครับเอาก็ซั่นก็หลังจากเปิดซองเนาะ
เออ
หลังจากเปิดซองแล้วจังค่อยสิมาหาอาจารย์อีกเทื่อนึงอันเลขสูตรอาจารย์นั่น
เอาซองไปตัวคันว่าแหม
ครับ เอารับซองนี่ไอ้ของพ้องรับซองเลย
นะครับ
ค่อยเปิดยาม
พี่น้อง
FC หลายๆพู้นล่ะ ค่อยเปิดโอ้ยอั่นช่องมาหลายๆช่องค่อยเปิดเด้อ
ครับ ครับ
เอาเบอร์อาตมาลงไปนำโลดเขียนลงไปนำในเบอร์อาตมาก็รู้อยู่แล้วว่าเนาะ
ครับหาเพิ่นอยาก
เอออยากมาร่วมบุญนำหาเพิ่นถูก
โทรหา ครับ
เพิ่นก็สิได้โทรมาร่วมบุญนำพระอาจารย์ อยากเทคอนกรีตให้มันแล้วนี่ซั่นดอกมันสิเข้าหน้าฝนแล้วพระคุณเจ้าก็มาอยู่นำหลายบัดนี้หกรูปแล้ว
เอา
โอ้
โอ้มาอยู่หกแล้วบัดนี้
เออ
มีพามาอยู่หลายรูปตัวนี้
ตอนแรกนี่อาจารย์อยู่รูปเดียว
เออ
ครับ
แต่กี้อยู่รูปเดียวบัดนี้เพิ่นก็มาขอมาอยู่นำบัดนี้ มาจำพรรษานำหั่นนะ
ครับ
ครับ เป็นหกแล้วเดี๋ยวนี้
ก็อยาก เป็นบุญแล้วเพิ่นยังว่าอาจารย์กว้างแม่กว้างสมชื่อแท้ว่าซั่น
ครับอ่ะพี่น้อง
อาจารย์กว้างหลายแท้ได้พระหลายแท้ว่าซั่น
บ่ทันได้ตัวเลขเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าว่าจักซั่นจังซี่เด้อเพราะว่า อาจารย์บอกว่าให้เปิดวันที่
ไปเปิดเอาพุ่น
ครับวันที่10เนาะอาจารย์เนาะ
10เนาะอาจารย์เนาะ
10เราก็ค่อยมาเอาเลขคำนวณเด้อ
วันที่ 10นะครับ วันที่ 10
ครับ
คัน
เดี๋ยวค่อย
สิเอา
ไปเปิดกันนะครับผม
หลังเปิดซองแล้ว
เดี๋ยวเราติดตามกันครับ
ก็
ว่าจะเป็นตัวไหนกัน
สิมาเอาเลขคำนวณกับอาจารย์อีกเทื่อนึง
ซองผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
นะครับก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะตัวเลขก็
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับพี่นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ตามที่อาจารย์บอกเนาะก็วันที่ 10นะครับวันที่ 10ตอนแรกอาจารย์ให้เปิดวันที่12ก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่10เนาะย่าน
หนึ่งการติดตามนะครับ
FC พี่น้องผู้
8 9 นาที
ติดตามตัวเลขอยู่ย่านบ่ทันเนาะ
เอาให้ได้จาก 10 9
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
8 8 ครับ ไป
บ่มีตัวเลขให้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า อาจารย์บอกว่าเลขสูตรจะบ่ปล่อยเพราะตอนแอดขออาจารย์เนาะก็หลังจากเปิดซองแล้วนะครับก็จะมีเลขสูตรอีกเทื่อนึงนะครับก็ค่อยติดตามรับชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ